Mindset เนี่ยความหมายหนึ่งก็คือเป็นทัศนคติหรือชุดทัศนคติที่เรามีต่อสถานการณ์ต่อสิ่งต่างๆ จิตแพทย์ท่านหนึ่งถูกจับไปอยู่ในแคมป์นาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเขามีคำพูดที่ว่าแม้เขาจะถูกจับขังอยู่ในค่ายกักกัน
อ๋อ ครับ
ถูกปฏิบัติเหมือนไม่ใช่มนุษย์คือลดทอนศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ลงเขาบอกมีอยู่สิ่งเดียว
ครับ
ที่ คนที่จับเขากุมขังเขาไว้เนี่ย เอาไปจากเขาไม่ได้ สิ่งนั้นคือทัศนคติ
นั่นคืออะไรครับ
นะครับนั่นแปลว่า
อ๋อครับ
ทัศนคติเนี่ยมันเป็น เหมือนจุดยืนเป็นความรู้สึกหรือเป็นการมองสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยอันเนี้ยต่อให้เราถูกขังอยู่ทัศนคติของเราก็ไม่มีใครมาแย่งไปจากเราได้ คือกรณีเหตุการณ์แบบโควิดนี่นะครับสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกกันมากก็คือหลายคนจะรู้สึกเหมือนเป็นผู้ถูกกระทำในชุมชนเรามีคนไม่รับผิดชอบมาแพร่เชื้อพอเรามองแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกเคืองโกรธและเราจะคิดว่าความผาสุกของเราเนี่ย
ครับ
ขึ้นอยู่กับคนอื่นเราก็เลือกได้ว่าระหว่างที่เราจะรู้สึกว่าเราตกเป็นเหยื่อเราเป็นผู้ถูกกระทำคนพวกนี้แหละคือตัวปัญหาแล้วเราจะทำยังไงอย่างนี้นะครับ
ครับ
เรากำลังยกอำนาจของการจัดการไปให้พวกเขาเพราะว่าเราคิดว่าเขาคือผู้ก่อและเขาต้องเป็นผู้แก้
ครับ
แต่ถ้าเรายอมรับว่าพวกนั้นเนี่ยไม่รับผิดชอบจริงนะครับพวกนั้นมันสร้างปัญหาจริงนะครับแต่ว่าเราจะจัดการชีวิตของเรายังไงเราจะป้องกันการติดเชื้อของเราและคนที่เรารักยังไงนะครับเราจะพยายามดูแลตัวเองยังไงภายใต้ข้อจำกัดของสถานการณ์เนี่ย
ครับ
ตรงนี้แปลว่าเรายอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้วนะครับไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบ แต่เราเลือก ว่าเราจะเดินต่อยังไงในฟากของเรา
ครับ
ซึ่งแปลว่าเรากำลังดึงเอาอำนาจหรือความรับผิดชอบในการกำหนดชีวิตของเรากำหนดความรู้สึกของเราเนี่ย มาอยู่ในมือเรานะครับซึ่งมันก็เหมือนกับ มุมหนึ่งเป็นมุมของการเป็นผู้ถูกกระทำที่มันจะแก้ได้เมื่อคนพวกนั้นต้องเปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ
ซึ่งฝันไปเถอะนะครับ กับอีกการหนึ่งก็คือเรารู้ดีว่ามันจะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้แล้วเราจะสร้างป้อมปราการของเรายังไง
อืม ครับ
เราจะชุมชนของเรากับตัวเราจะสร้างเกราะป้องกันร่วมกันได้ยังไงและตัวเราเราจะยังคงสร้างความรู้สึกเป็นสุขขึ้นได้ภายใต้สถานการณ์ที่บีบคั้นได้ยังไงตรงนี้เป็นเรื่องของ mindset หรือทัศนคติครับ
ครับ